ครับ มื้อนี้ได้เมนู อ่า ต้มปลาข่อใหญ่ครับผมใส่ไข่มดแดง มาเด้อครับเด้อ มากินนำกันมื้อนี้ครับ เตรียมเครื่องปรุงเครื่องหยังครับ เนี่ย มื้อนี้ไฟดับ <laughs> ไฟดับก็เลยแกงแต่แต่เว็นเนี่ยครับผม เอ่อ เข้าท่าเข้าท่า ได้ปลาข่อใหญ่มาครับเนี่ย อ่ะขออนุญาต ให้ป้าบรรยายเด้อครับเด้อ อ่า โอเคครับ นี่ อันนี้สมุนไพร <laughs> ของมักต้องใส่ตลอดครับผม แก้ปวดแก้เมื่อยได้ สุดยอดอีหลีครับ ใส่หลายใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแรงกว่านี้ขี้ตาไหล <laughs> อ่า ครับ อ่า โอเคครับผม น้ำ ตั้งไฟไปครับ เป็น อ่า น้ำเดือดแล้วครับบัดนี้ น้ำเดือดแล้วใส่ปลาลงไปเทื่อนี้ โอ้ น้ำเดือด จั่งซี้ล่ะ สุดยอดอีหลีไข่ปลาข่อ นี่ปลาข่อไข่ครับตัวนี้ปลาข่อแม่ไข่ ไข่เต็มท้องเลยครับผม แน่นอนอีหลี เอ้า
โอ้
มันคือมี
ตกไปโดนหมดขึ้น
หมดเนาะบัดนี้เนาะ เนี่ยใส่ผงชูรสน้อยน้อยผมบ่ใส่หลายดอกผงชูรส ใส่พอ มันนัวซื่อครับ ใส่น้ำปลาลงไป โอ้ย สุดยอดเลย เนี่ยใส่หอม ปิดฝาเลยครับตัวนี้ ปิดฝา เรียบร้อย สุดยอด สุดยอด โอ้ย หอมอีหลีครับ โอ้ย
โอ้ย
หอมแรง
โอ
อื้อ้หือ
ไข่ครับ
มื้อนี้ละใส่ปลา
นี่
ใส่ปลา <laughs> ไข่ปลาเดี๋ยวทั้งไข่ปลาทั้งไข่มดแดง
ไข่มดแดง
ขออนุญาตชิมก่อนเด้อครับเด้
แดงครับผมสุดยอด
อ